ผักตบชวา เป็นพืชที่อยู่คู่ลำน้ำเมืองไทยมานานแสนนาน แม้จะมีการยกระดับให้เป็นวาระแห่งชาติ ก็ยังไม่สามารถที่จะกำจัดลงได้โดยง่าย ยังคงสร้างปัญหาให้กับลำน้ำอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เช่น กีดขวางการไหลของน้ำ และทำให้การจราจรทางน้ำเป็นไปด้วยความยากลำบากหรือเป็นไปไม่ได้เลย หลายๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันใช้เครื่องจักรเครื่องมือที่แต่ละหน่วยงานมี เช่น เรือกำจัดวัชพืชชนิดสายพานลำเลียง และเรือกำจัดวัชพืชชนิดแมคโครลงโป๊ะ แม้เครื่องจักรเหล่านี้จะสามารถกำจัดผักตบชวาได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่เครื่องจักรก็มีขนาดใหญ่ จะไม่สามารถเข้าไปกำจัดในคลองย่อย คลองสาขา จึงได้คิดประดิษฐ์เครื่องจักรกลซึ่งสามารถเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวได้ โดยการผสมผสานกันระหว่างเรือท้องแบนและรถตักล้อยาง สำนักเครื่องจักรกลได้เห็นว่าเครื่องจักรชนิดนี้จะสามารถตอบโจทย์ของการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้ จึงมอบหมายให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาเครื่องกล คิด พัฒนา ปรับปรุง เพื่อการผลิตใช้ในกรมชลประทานต่อไป โดยยังคงไว้ซึ่งคอนเซปต์เดิมคือใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็ก ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ปรับปรุงล้อรหัสให้สามารถสร้างแรงผลักดันได้มากขึ้น เปลี่ยนวัสดุทำบุ้งกี๋จากเดิมที่เป็นเหล็กเหนียวเป็นอลูมิเนียม ซึ่งเบาแต่แข็งแรงมากขึ้น ปรับปรุงที่นั่งสำหรับพนักงานขับให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพิ่มเกียร์ทดทำให้ล้อรหัสมีแรงบิดสูงขึ้น สามารถเหยียบไปบนกอผักตบได้
ข้อสุดท้ายคือพัฒนาองค์กรก็ลดความซับซ้อนตัดทอนปัญหา สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชนประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้ด้วยความมุ่งมั่นรวมพลังชาวกรมชลเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น
องค์ประกอบและชิ้นส่วน ถูกผลิตขึ้นใช้เองโดยเจ้าหน้าที่ของสำนักเครื่องจักรกลทั้งสิ้น
กรมชลประทานเพื่อประชาชน ชนประทานตั้งปณิธานเดียวกันด้วยการยึดมั่นในแนวทางเจ็ดประการเพื่อสร้างความพึงพอใจสร้างงานให้ประชาชนคนไทยยั่งยืนข้อหนึ่งจะดำรงรัฐะตามโครงการพระราชดำริให้สำเร็จราบรื่นสองปรับแผนและงบประมาณให้กลมกลืนตามระเบียบระบบครบถ้วนทุกเงื่อนไข ข้อสามจะติดตามและพัฒนาทุกกิจกรรมให้รุดหน้าบรรลุเป้าที่วางไว้ สี่จะบูรณาการสร้างเครือข่ายบริหารจัดการความคล่องตัวทุกโครงการข้อห้าพร้อมจับมือประชาชนทั่วทุกแห่งทุกคนเพื่อร่วมกันสานฝัน
ซึ่ง ณ ขณะนี้สำนักเครื่องจักรกล
ให้อยู่ดีกินดีทุกวี่วันเสริมส่งบริการเทคโนโลยีในข้อที่หก
ได้ผลิตเรือกำจัดวัชพืช เสร็จสิ้นแล้วเป็นจำนวน หนึ่งร้อยลำ และได้แจกจ่ายให้แก่ สี่สิบห้า
ข้อสุดท้ายคือพัฒนาองค์กรเพื่อลดความซับซ้อน
หน่วยงาน ในสังกัด สำนักงานชลประทานที่แปดเก้าสิบ
ตัด
สิบเอ็ดสิบสอง
ทอนปัญหา
และ สิบสาม
สร้างค่านิยมสั่งสมปัญญาเพิ่มความงามสง่าให้กับชาวชนประทานดินฟ้าอากาศโลกรวนแปรปัญหาน้ำต้องแก้
พร้อมกันนี้ ได้ทำการฝึกอบรมพนักงานขับ เป็นจำนวนทั้งสิ้นกว่าสองร้อยคน
ด้วยความมุ่งมั่น